กูเจออะไรวะเนี่ย จีน่า
กูว่านานะเอาจริงๆอะถ้าเกิดพก ไอ้เนี่ยมาน่าจะน่ารำคาญน่าดู ไอ้ กราเชียลอะ
จีน่าคนนี้น่ารักมากเลยอะเขาไม่ใส่กู
น่ารัก รอเตรียมฟังเสียงบ่นอยู่นะ
แม่เอาเปล่าสัตว์
เนี่ยมันไม่มีรูมันไม่มีรูลูที่ไหนอัพกิตเตอร์แลนด์นำหรอกเจม
ฮะ ฮะ
เราเนี่ยแหละ
โดสมึงทุบคนน่ารักเป็นหรอ
รู้ ลูลูที่อัพโล่นำอ่ะคือพูดเล่นลูลูที่เล่นไม่เป็น
เฮ้ย
แต่กู tier 7นะ
เทียบเสร็จแล้วมาทำไมก็แค่เล่นบ่อยอ่ะ
เออ
เฮ้ย
อืม
โอ้
อือหือ
แต่คือกูบอกเลยนะว่าลูลูกับจินอะไปไม่รอด
ทำไมอะทำไมพูดอย่างนั้นอะ
มันใช้ประสิทธิภาพพิกซี่
ของโลไม่ดีใช่ไหม
ใช่
ถึงไม่ต้องมีหลักการอะไรทั้งนั้นอะกูกับเจมอะลองมาแล้ว
อ๋อ <laughs>
ตอนนั้นไอ้เจมก็ใส่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวมันมี skill กระโดดด้วยเหรอ
มันน่ารักโดสมันน่ารัก
ใช่แล้ว
มันน่ารัก
กูเริ่มรำคาญแล้ว
รำคาญนา
ใช่
เป็นร่างหาย
โอ้
กลับบ้านปะวะ ไม่ใช่
ขอร้องให้มัน mana มันต้องการ mana มากเลยตอนนี้ไม่ใช่มันนะกูเนี่ยแหละตอนนี้ต้องการ mana มากๆเลย ก็เข้าใจนะว่าตัวมันรี mana ไวแต่มันแบบใช้ skill ชุดเดียวก็คือหมดแล้วอะ เฮ้ย
มึงอย่าไปเปิดท่าสามบ่อยอะทุบเล่นๆพออย่าไปตีกับเขา เปลืองของ
ถ้าสามมันเอาไว้ใช้เวลาจะบวกอะ
แปลก
เดี๋ยวมึงยังไม่กลับไปกับอูเดีย อูเดียอยู่บนนะ
เจ๊ กูใส่ skill ผิดอีกแล้วเจมส์ขอโทษ
ยิงสวนด้วยไงอะ
กูสลับสองกับสามอะกูนึกว่าสามมันคือสามแล้วก็สองคือให้โล่อะ
ๆคือยืนขนาดตัวกับเร็วนี่ไม่ได้นะ วิ่งเอดีซีมันในสนานี่โอ้โห โดดใส่โดดใส่
คือกูขอโทษนะเจมส์
ตอนเนี้ย
คือกูพูดยอมรับตามตรงเลยว่ากูเล่นลูลูไม่เป็น กูแค่หยิบมาเพราะกูเพิ่งสุ่มได้
นะครับเนี่ย
skin มาเมื่อกี้เฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้แบบนี้
โดนมาโดน
สวย
คือพอเร็วเข้ามาแล้ว knock up ไม่ได้สภาพก็จะเป็นแบบนี้
<laughs>
ได้แล้วตัวนี้ต้องได้แล้ว
สวย คือกูเพิ่งรู้ว่านางมี skill กระโดดเพราะตอนที่กูไล่ฟันมันแล้วมันเดินหนีกู
เงี้ยบางทีก็หลบ
ช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้ไหม
skill แรก
แล้วมึงจะโดนอะไรเฟีย skill 3อ่ะ
เดี๋ยว ฮัลโหล
เดี๋ยวได้ assist ด้วยเหรอ
ฆ่าอูเดียเร็วเอานาว ulti แป๊ก
นา ulti อะไรวะนะ เอ้ย
โดนได้บ้างอีกนิดนึง
โอ้โอ้
ไม่ได้
อยู่ไปอยู่
เร็วหายอาจจะไปสมทบบนนะระวัง ไม่อยู่กับอีลีนเลย
ไม่มี mana กูศูนย์เลยอะเมื่อกี้
ได้ปะได้แหละ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ปะ
ไม่โดนด้วย
โอ้โห โดนแต่ไม่ตาย
ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนี่นะ
ไม่นะเจมส์โชคตายขอโทษ
ตัวไอซันกับตัวไอเจมันไม่เข้ากันเลย
มันไม่เข้ากันใช่ไหม
จะแบบยิงลูกตากระเด็น
ไอ้ ตัวรอด เอาว่ะ
โอ้
มันจะพักได้ได้ไงวะ
อ้าวแล้วที่ท่าหน้า
เออเร็วมันติด slow จากการตกมาแล้วก็โดนอีควอไลเซอร์ย่อมๆ slow อีก
น่าสงสารจังเลย
โอ้ย หูดุ้งเลยเมื่อกี้
กูไม่มี
โดนได้ปะ
ไอ้นั่นตีตัวใหญ่ได้เลยนะเจมส์
ไม่ได้
เวกแฟด มีเวกด้วยนะ
โอ้ โอ้ sorry
โหอะไรอ่ะรักไม่บอกหายเลยอ่ะ
ไอ้
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เนี่ย นี่เราเพิ่งมาบ่นกันเหรอมึงฆ่ามันจนมันเกิดแล้วมึงเพิ่งมาบ่นอย่างนั้นเหรอ
อ๋อลืม
ไม่มีอะไรรีเลือดวะนาเนี่ยมึงดูดิ
เวลาแปลงร่างอะเลือดมันจะเด้ง
ไม่ตอนเนี้ย เลือดมันรีจาก
ยังไม่รู้
มันกดขวดเลือดเนี่ยมั้ย
ตอนเนี้ย
กดปวดยาย
กูเล่นเร็วกับเวกไม่เป็น
ฮะอ๋อ
ฮัลโหล
ได้โดสอันติตามมัน มันต้องออกไปขับนี้ได้ไหม
มาเก็บแล้ว
โอ้ หมอนี่ไอพีมันขึ้นไปหามึง
นะครับเดี๋ยวนี้ทำมาโกงตัวอันตินั่นแหละ
อ๋อไปแล้วเว้ย สมัยก่อน ulti มันไม่โกงเงี้ยเดี๋ยวนี้ ulti มันโกง
เออ คือเดี๋ยวนี้แม่งสวนง่ายมากเลยเป็นโอ้โหทำมาได้สวนได้ขี้โกงมากๆ
เก็บ stack ก็ง่ายง่าย
ใช่ stack เก็บง่ายกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ทำมาเล่นง่ายเกิน
เมื่อก่อนนี้
ยังไง
โอ้ย
ยังไงล่ะ
เขา ignite ไปแล้ว
ยังไงไม่มีแพ็กเกจกูก็จะเอา
มึงทิ้งป้อมมึงได้ไงเนี่ย
อือหือ นี่มันวิ่ง
กูเดียวคนนี้มันแรงจังวะ
กูเดียมันเล่นได้ไงอ่ะกูไม่เชื่อเลยกูไม่อยากเจอคนอย่างเงี้ยมันทำให้กูแบบรู้สึกได้ว่ากูแม่งเล่นกูเดียไม่เป็นนะ โดนมานาหมดว่ะบวกได้นะ
ไม่ไหว
มันไม่ต้องแฟดก็ได้นะ
มานามันศูนย์นะไม่ได้ โหนั่นมานาน้อยยิ่งหน่อย
อืม
ไอ้พวก
นี่นาคอสยังไงให้มานาหมด
โอ้โห
โอ้โหดูถูกเกินไปแล้ว skill นิดเดียว mana ไม่ก็หมดละ
เอ้า กูใช้ skill อะไรเปลืองวะ
ไอ้เหี้ยกูแค่เคลียร์วาดเองอะ
สามมาใช้เยอะ
เออสองใช้เยอะก็สามอีก
แล้วจะใช้สองไม่มันต้องไม่ใช้บ่อยดิสองอะ
ไปโดน
อยู่ในเลนต้องฟาร์มใช้ skill แรก
วู้
ที่เลย
เชี่ย อ๋อ มันได้มันโหดขึ้นเพราะว่าเกมแท้งมันปรับ passive มาไง เนี่ย
เออว่ะ
อืม
เพราะว่า passive ใหม่มันเป็นตีระเบิดใช่ไหม
มาแล้ว
ใช
เราคือนักบิน
่
เชี่ย แบบกูเคยเจอแบบเจอมึงเล่นเร็วที่กูเจอกูไม่เคยคิดเลยว่าเร็วน่ารำคาญขนาด
เยี่ยมยังห่วงอันตีเลย
ก็ว่าเล่น support แบบนั้นแล้วเจอเร็วว่าอย่างนี้เนี่ยแหละ
ตอนถ้ามึงไม่ห่วงอันตีนะโดนได้ assist ไปแล้ว
นั้นมันความรู้สึกพอๆกับแบบเจอไพ่อะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็ อยากเอาไปกดข้างล่างอ่ะ
คือความรู้สึกนั้นน่ะมันจะต้องมากับ ADC ที่มันขี้บวกแบบนี้เลยแต่ถ้ามากับ ADC แบบไม่ใช่แบบเนี้ยก็จะไม่ได้แบบนี้
แล้วมึงเล่นกับ ADC ขี้กลัวอย่างกูแต่มึงก็บวกเหมือนกันนะเจมส์
อ้าวมันขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นด้วยไง
อยากได้วาดก็มาเจอกัน เฮ้ย
บึ
ulti ให้ไม่ทันโอ้โหมันโดน
้ม
stun เอออีกในฮิตสุดท้าย
บึ้มตัวแตก
ทีพีมีอูเดียด้วย
จะบอกกูช้าไปแล้วเนาะ
โอ้ย triple kill ว่ะ
ไม่ว่ะ
โอ้ย เอ้ย triple kill ว่ะ
เออต้อง triple kill แล้วเนี่ย
หลุดไปแล้ว
อย่าให้กูหิวพวกมึงอ่ะ
เอ้ยเนาะโธ
นะกูขอเถอะ
ไม่ใจเลยไม่ใจเลย
กูขอเถอะนะ
เอาว่ะเอาว่ะไปแล้วว่ะตื้อดื้อ
เพื่อนมันกลัวจะบอกกูกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
กูขอเถอะแต่แบบมึงพยายามมองหาอยู่ว่ามันกลับบ้านไปหรือยังใช่ไหมตอนเมื่อกี้
ก็ เพื่อฟุกเพื่อฟุก วันนั้นกับวันนี้มันคนละ
กูว่าของน่าจะแรง
เออแต่เออนี้มันแพทใหม่
แพง แล้วป้อมแตกว่ะ
ไอ้ตัว
เดี๋ยวนะ13ตัวอยู่ที่กู9เลยเหรอ
แบกเลยนะ
มึงร้านเขาหมดไง
ใช่กูเก็บหมด
บอกเลยถ้าเอาตังค์ไปแจกจ่ายเขาเนี่ยนะ
แล้วมึงวางแบบเหมือนเฮดทีโม่เลยเจม
ช่วยกูมังกรหน่อย
เออเวกลงไปด้วยมั้งเดี๋ยวกูไป
กำลังไปกำลังไป เอ้ยเอ้ยเจมเจมส์เจมส์มา
เอ้ย
เอาจะเอายังไงดีวะเนี่ย
แม่ง มันพวกกูอยู่ตรงกลางอะพี่ โอ้โห
โอ้
รอดได้ไงวะน่ะ
ชื่อกูโดนรับตลอดเลย
อ้าวไล่ล่า
รอดได้ไงวะน่ะ เกินไปไหมถามใจเธอดู
เกินไปไหม เกินไปไหม
หืม มีโล่มี อันติให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเลยว่ะ
mid lane คนนี้มันแจก shutdown
เออ
คือเอาจริงนะอูเดียมันแรงเกินไปอ่ะ
อูเดียแรงมากเลยอะ แบบอยากสัมภาษณ์เลยว่าอัพอะไรนะ สายไง
นักฟินิกซ์นำไง
อ้าวไม่ใช่ว่าสายฟินิกซ์นำมันโดน nerf ไปแล้วล่ะ
ก็เนี่ยสายฟินิกซ์
ก็แดม
จริงนะ
อันนี้คืออะไรอะ ขวาล่างอะคือเวลาอะไรอะอ๋อ เราเกมตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันโดดไปละ
เฮ้ยป้อมว่ะป้อม
ตีเลยปะ
เขาตีดิฟอยู่ดิ กูละเกียดสี่ skill มือเยียนะ
โอ้โหเอ้ย ได้อยู่
รอดปะ
เลนล่างหายนะ
ไม่ได้ก็ไม่เอานะ
เอาดิฟเดียวไปเอาดิฟเดียว
เวละ
ดิฟหายเจมปล่อยกูไปเลยเจมปล่อยกูไปเลย
ไปเอาตังค์กันเถอะโดด
ขอบวน
ได้ได้ได้
อ้าวคือ
ดิฟก่อนโดนดอกเบี้ย
ชนะมันโดดได้หรือเปล่า
มานาไม่พอ
โอ้ยเขาเทเล โดดโดดได้แล้วออกมาทางนี้นะ กูบินออกได้
พวกกูได้ปะเนี่ยไม่ได้
ได้ทั้งทีมครับ
อ๋อ
บอกเลยว่าเตรียมรับ
โอ้
ไม่สู้นะไม่สู้นะ
แรงกระแทกจาก ระเบิด
เออ
พิจารณาไป12เลยยังไม่ว่า10เลย
ไอ้นี่เนี่ยแบบ
พิจารณาหาย
มันไม่ได้เลยมันเห็นหน้าแล้วมันกระโดดอัดอย่างเดียวเลยอะไอ้เร็วอะ มันน่ามันเป็นลูลูอะนะมันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โหสตันแรกขนาดนั้นนะไม่ต้องเดินแล้วไหม
เวละ
ชิบหายแล้วเจมส์
โอ้กูโดนสตันอีก
นี่มันวิ่ง
โอ้โห
ตีก็ไม่เข้าแปะ
เออ ตาที่แล้วไปเล่นกับเขาไปเยอะโชการเบสเนี่ย
คืออัพเป็นมานามุเนะแล้วยังไม่พอใช้เลยอะ
เออ
โหวิ่ง
กูไปปล่อยลิฟต์ข้างบนนะเอา ตังค์
เอาเลย
มันนับหมีนับ
หาย
ใช่เหรอ
ใช่
มันอาจจะเค็มแทงแล้วมันวิ่งไวป่ะ
ดูได้ไง
รู้เพราะกูอัพกูเมื่อกี้กูไปมันแล้วมันหมีมันเต็มเลยเต็มหลอดน่าจะหมีกับนกอ่ะสองอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เวแล้วโอ้ เว อ๋อฝันร้ายของวีซีในตัวเนี้ย
โอ้ โห ทิทน่ากระโดดแปะระเบิดตีหนึ่งสองสามสี่กูตาย
ทีเราไปต่อเราไปต่อหรือวะ
จะรอดเหรอ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอยเลยถอยเลย
กูโดนอ่ะ
เชี่ยกูอย่างแจกอะ
มาหากู ต้องใช้ลิฟต์กลับบ้านอ่ะไม่งั้นตาย
คือแบบ ลูลูนี่แม่งเป็น support ที่บางมากเลย มันต้อง เรียกว่าไงวะ เล่นกับตัวอะไรมันถึงจะแบบว่า ไอเอ้ย
โดนไข่อะ อ๋อว่ามึงแนวหลังโดนมา
โอ้โห
ไม่อยู่
แรงจัง
กูเดียวมันแรงอ่ะ
ฝั่งเรามันไม่มีซีซีแล้วแหละ มันเลยเล่นแบบเล่นง่ายอูเดีย เจอตัวโซนหนักๆมันก็เล่น
เอ้ย เอือ
นาตายนะ
ตาย
อ่ะ ไม่มีใครเลย
เฮ้ยน็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ปาร์ตี้ได้คิดอะไรอยู่วะ
เฮ้ย
เจมส์
โอ้ วิ่งดิโอ้โหมันจะมาแปดสตันอีกนะ
ไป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 หนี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 
ห้าตัวเนาะครบโอเค
เอ้ยเจมส์ระวัง
มันยังจะถึงอีกนะ
ระยะมันถึงพอดีอ่ะ
คือเราก็คิดว่าจะไม่ถึงแล้วน่ะ
มันไม่สนใจกูอ่ะน็อตสู้ๆนะ
ตายแล้ว
เดียแบบ
ไอ้ป้อมตี
โอ้ยกลับมาเร็ว กลับมาเร็ว
ได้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 
วิ่งไล่ไม่สนโลกเลยดีอะ
นายนี่ไม่ใช่ป้อมโดดกลับบ้าน
ที่จะหน้าไม่มีอะไรขัดนะ
ติ
เออ
เนี่ย
เกี่ยวละ
ทำอย่างเงี้ยโดน
ไม่เทมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ต้องเทแบบนี้ครับเพื่อนให้กูเทไหนอะ
ไม่ก็กด B กลับมาก็ได้มันกลับไปแล้ว
ไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทันเมื่อกี้มัน เมื่อกี้กดบีก็คือ
ก็โดนอูเดียกับเวกไล่ขยี้สองตัวเนี่ย
โดนที่หน้าขัด
ไอเวกอะกูไม่ค่อยโดนด้วยไอเวกจะเล่นเกม
เอาแล้ว skill กูไปทางนั้นได้ไงเนี่ย
เวกกินแต่เจม
โอ้โหเห็นอันตีกูนี่กลับเลยชิบหาย ไม่ได้
เนี่ย
มารับสักตัว มารับติงสักตัว
เขากลัวมึงไง
พิจารณากำลังไป
โดดโรเทน่าโดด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 
พิจารณากำลังไป
กูตายแล้ว
หยุดกูอยู่เดียวของกู พอตีเข้านะแต่แม่งวิ่งอย่างไว กู
โอ
ขอบคุณมาก
โอ้โหเอาระเบิดมาแถมให้เพื่อน
้
กูรีบถอย
ดีแล้วดีแล้วไม่งั้นจะตาย
แรงๆมาโดนดูดิ
จะน่าย
พิจารณาแหละ
พิจารณา917
ใครจะเข้าถึงมันวะ ไม่มีอ่ะ
มันมีแต่ตัวไคอะฝั่งนู้นนะ
ต้องมีแพ็ค ต้องมีแพ็กเกจอะ รหัสแดงพีรหัสแดง
ชิด
อูเดียไม่เข้าจริงๆอ่ะ
ไม่ทำไมไม่ได้ เอ็กซอร์ผิดตัว เอ็กซอร์อิเทน่า โอ้ยเนี่ยถ้าเกิดเข้าเป็นฝั่งทิทน่ามันกระโดดตายยับเลยเนี่ย <laughs> แล้วสรุปก็โดนเวกแบบปึ้มทีเดียว
โอ้ยแรงเลยว่ะ
ตัวมันโกงเวกอะและไม่โดน nerf สักทีละ ตัวสมควรโดน nerf ไม่ nerf ยังไป buff ไอ้ตัวที่ไม่ควรได้ buff อีกวะ
เฮ้ยอูเดียมา
คือไอ้น็อตอะสู้อูเดียไม่ได้เลยเว้ย อูเดียมาปุ๊บ
ใช่
เอาไงตอนคือตอนนี้มันมีสอง way คือถ้าเราไม่เล่น way ล้วงเราก็ต้องเล่น way ซ้อนอะ
อูเดียมันไล่ตีแบบไม่สนโลกเลยอะ
อย่าเพิ่งได้บ้างขอแพ็กเกจก่อนได้ไหม
แล้วมันไม่สนเลยเลยจริงๆเพราะว่ามันรู้ว่าตัวเองมันเล่นได้ไงแล้วเพื่อนมันทำ
คือมัน
damage ต่อได้ถ้าเกิดยังไงมันตาย
ไปฟาร์มล่างหนึ่งคน
มังกรเกิดแล้วแล้วก็น่าจะเสียละ
ใครอะ
เออมังกรมาโดนมาเร็ว เอาไปบาลอน
ว้าว
บาลอนบาลอน
เอามาเจมความเสียสละของเราไม่เสียเปล่าหรือเปล่าวะ
ไอ้เย็นทำอะไรเนี่ย
คือโผล่มาจากไหนไม่รู้อยู่ดี
ไม่หนูก็เจออูเดียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คือ ต้องขอประทัยการเสียสละแท้งของพี่โดส
เขาไปเท skill ใส่เจมด้วยเยอะด้วยแหละตอนแรกอะ
ใช่
แต่อย่างเงี้ย
เออ แบบเนี้ยแปลกๆอะโดส
Sorry
อติอติอติ
มันตีแล้ว
ตีแล้วตีแล้ว
จัด Big Daddy หรือเปล่าไอชิบหาย ฮะ พวกมึงอะรู้จัก Big Daddy เปล่า
วิ่งไปเลยนัตตี้วิ่งไปเลย
โดนที่อะไรเปียวะ
เวก
นี่เล่นยังไง
ฮะ
เล่นยังไง
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไร นี่เรามีเมนเร็วอยู่ในทีมนะเว้ย
ไอ้เป็น
ยอดมาเลย
ได้เวกมาก็ไม่รู้สกิลคือสกิลอะไร ไปลงนรกซะ อ้าวอยู่ใช่ไหม
เหมือนเกมนี้ก็มาทรมานว่ะ
หลาน
นี่ขนาดกูแจกไว้10ตัวนี่พวกมึงยังเล่นกันชนะอีกนะกูปลื้มใจจริง
ทรมานว่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
เจบอกเกมเล่นซับดีกว่าอีกที
เออไม่รู้แล้วไอ้ตรง ADC เนี่ย
มันเป็นเพราะเราเจอเร็วไงเจมมันก็เป็นเพราะกูเล่นลูลูนี่แหละ จินเจอเร็ว